สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับกบนะคะ กบเป็นตัวแทนจากกลุ่ม E R 三四นั่นเองนะคะ ซึ่งกลุ่มผมเนี่ยมีสี่คนตามชื่อกลุ่มเลยนะคะ ซึ่งกบเนี่ยได้รับมอบหมายในการมานำเสนอข้อมูลกับคณะที่กบอยากจะมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือ คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาจีนนะคะ ซึ่ง เอกภาษาจีนเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองสาขาทุกคนนั่นก็คือสาขาภาษากับสาขาธุรกิจนะคะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงเปาะแปะนิดหน่อยนะคะ ก็คือว่าฝนตกแล้วก็ ฝนลงนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ โอเคนะคะ กบก็อยากจะมานำเสนอว่าเฮ้ยคณะเนี้ยมันมีดีอะไรมันควรอ่าถ้าชอบแล้วเรียนอันนี้ ควรเรียนยังไงควรเตรียมตัวยังไงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่สังคมดีไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้กบจะมาสรุปให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งกบนะคะได้ข้อมูลมาจากพี่ๆนักศึกษาที่กบได้ไปสัมภาษณ์มานะคะ นั่นก็คือพี่นิดหน่อย พี่แก้ม แล้วก็พี่พิมพ์นะคะ คือพี่ทั้งสามคนเนี่ยคือให้ความร่วมมือมาก ไม่ใช่ให้ความร่วมมือสิ คือพร้อมที่จะแบบ นำข้อมูลมาให้กบเพื่อนำให้กบนะคะ มาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆนะคะ ว่าแบบมันคณะนี้คือแบบควรเรียนไหมอะไรยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลย สรุปไว้ในโน้ตนี้นะคะ โอเค สาขาภาษาแบ่งออกเป็นสองย่อยๆอีกค่ะ ก็นั่นก็คือภาคพิเศษกับภาคปกตินะคะ แต่ตรงนี้เราจะไม่ลงลึกเข้าไปนะคะ โอเค ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เพื่อนๆต้องเตรียมนะคะ โอเค จริงๆอ่ะต้องเตรียมอย่างน้อยก็คงแบบเยอะ เพราะว่ามันมีชุดนักศึกษาอะไรอีกใช่ไหมทุกคน แต่ว่าอันนี้กูก็จะมาบอกว่าค่าเทอมเนี่ย ค่าเทอมเดือนนึงก็ประมาณ เทอมละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ยังไม่รวมหนังสือและรวมชีตนะคะ โอเค หอนะคะ ในมหาวิทยาลัยเกษตรก็จะมีหอในในแล้วก็หอในนอกนะคะ ซึ่ง หอในนอกเนี่ยก็จะเป็นก็คือแบบมันอยู่นอกมอนิดนึง แต่มันก็เป็นของมอหอพักของมหาลัยนะคะ แล้วก็เป็นหอในหญิงใน มหาวิทยาลัยอีกทีนะคะ ซึ่งจะใกล้กับบาร์ใหม่หรือว่าโรงอาหารใหม่ของมอเกษตรนั่นเองนะคะ ภาษาจีนเนี่ยกลุ่มแบบนักศึกษานะคะ แบบความรู้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามหลักๆนะคะ นั่นก็คือภาษาจีนที่แบบคนมีพื้นฐานอยู่แล้ว ก็คือแบบเก่งอยู่แล้ว อีกคนก็คือแบบพอได้แต่ว่าไม่ได้เก่งมาก แล้วก็ไม่มีความรู้ด้านภาษาจีนก็สามารถเรียนได้นะคะ ซึ่งเกณฑ์การเข้าเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปเนาะ แบบใครจะเข้าตอนไหนนะคะ โดยที่คนที่แบบได้ภาษาจีนเนาะส่วนใหญ่ก็คือสอบ คือจะสอบเข้าแพท เจ็ดจุดสี่ นะคะ ที่แบบเป็นคะแนนเกณฑ์หลักๆเลยนะคะ ในการสอบเข้าเนาะ ก็คือว่าภาษาจีนเนี่ยก็คือคณะนี้นะคะ ก็จะเป็นการ ที แคส นะคะ เป็นการ ที แคส รอบที่สาม Admission นะคะ นั่นก็คือจะรับแค่ สิบห้า คนเท่านั้นนะคะ สาขานี้ แล้วก็ จี แพค อยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ แพท เจ็ดจุดสี่ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน แล้วก็ภาษาอังกฤษ โอเน็ต นะคะ อยู่ที่ สิบหก คะแนนขั้นต่ำนะคะ โอเค ต่อไปนะคะว่าการเรียนหลักสูตรเป็นอย่างไรนะคะ โอเค ปีที่หนึ่งนะคะ ก็จะเรียนจีนพื้นฐานหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพวกวิชาบูรณาการนะคะ พวกวิทย์คณิตวัฒนธรรมสังคมต่างๆนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะลงเรียนวิชาไหนเนาะ ต่อไปก็จะเป็นจีนเพิ่มมาสี่ตัวนะคะ ก็จะเป็นอารยธรรมจีนโบราณ ทิ้งชั่วหนึ่งนะคะ จีนพื้นฐานแล้วก็การอ่านการเขียนนะคะ การสอนนะคะ ก็จะเป็นครูไทยกับครูจีนสลับกันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็ปีต่อไปก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยทุกอย่าง แต่ว่าเปลี่ยนจากอารยธรรมจีนโบราณเป็นประวัติศาสตร์ใหม่นะคะ แล้วก็บวกเพิ่มวิชา หยูฝ่าไปนะคะ นั่นก็คือวิชาไวยากรณ์เข้าไปนะคะ พอเทอมถัดไปก็จะเรียนจีนพื้นฐานเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเพิ่มก็จะเพิ่มการเขียนเรียงความภาษาจีน จีนโบราณ การเลือกเสรี วิชาเลือกเสรีภาษาจีนนะคะ ก็จะมีตัวอย่างนะคะ ก็จะมีธุรกิจจีนสนทนา การท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็จะให้มาเลือกเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ ให้นักศึกษาค่ะโหวตกันว่าจะให้อาจารย์เปิดวิชาเสรีเป็นวิชาไหนนะคะ ซึ่งปีที่พี่พี่ที่ให้ข้อมูลมานะคะ เขาก็เลือกวิชาจีนธุรกิจค่ะ ต่อไปนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ ปีสี่นะคะ ส่วนใหญ่คณะก็จะให้ออกไปหางานใช่ไหมคะ แต่ว่าคณะนี้ไม่นะคะ ก็คือไปเรียนการทำวิทยานิพนธ์นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากทำงานแบบพาร์ทไทม์หาประสบการณ์รายได้เสริมหาได้ค่ะ แล้วก็เขาไม่ fix มากนะคะ ส่วนวิชาที่ เรียนกันนะคะ ก็เรียนค่อนข้างหนัก เอาจริงๆมันหนักทุกวิชาแหละทุกคน ทุกคณะทุกวิชาแล้วแต่ว่าเราจะทุ่มมากแค่ไหนนะคะ ก็คือ ตั้งใจเรียนมากมันก็ได้มากกลับมานะคะ ทุกคน แล้วแต่ว่าใครจะไปทุ่มตรงไหนเนาะ โอเค การฝึกนะคะ อย่างวิชาเสรีมันมีพู่กันจีนอะทุกคนพี่เขาบอกว่า ให้คัดพู่กันจีนอะเจ็ดพันตัวอักษรทุกคน โอ้ my god เจ็ดพันตัวก็คือแบบมึงอีกแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรสู้ๆนะคะ ยิ่งทำยิ่งได้เนาะทุกคน ข้อสอบเป็นข้อสอบข้อเขียนหมดเลยนะคะ ไม่มีข้อกาเลย ก็คือเจนจีมหาวิทยาลัยมอเกษตรเนี่ยค่ะ ไม่มีข้อกาเลย ข้อเขียนหมดเลยทุกคน นะคะ โอเค เดี๋ยวจะมาดูว่าจบไปแล้วทำอะไรได้บ้างนะคะ จบไปแล้วก็จะมีที่ฮิตๆกันเลย ก็จะเป็นสอนพิเศษนะคะ สอนพิเศษให้แก่รุ่นน้องๆม.ปลายนะคะ การติว เอช เอส เค นะคะ โอเค พูดถึง เอช เอส เค นะคะ ซึ่งมอเกษตรเนี่ยใช้อยู่ที่ เอช เอส เค สี่ นะคะ นะคะ ซึ่งสำคัญมาก เอช เอส เค สี่ นะคะ เพราะว่าเป็นการสอบวัดความรู้ระดับ ความรู้ภาษาจีนนะคะ สากลเลยนะคะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด หก ระดับนะคะ ซึ่งระดับที่หนึ่งถึงระดับที่หก ระดับที่หกก็จะเป็นยากสุด ระดับระดับที่หนึ่งก็จะเป็นง่ายสุดนะคะ ก็จะไล่ไปเลยนะคะ ซึ่งการสอบ เอช เอส เค สำคัญยังไง สำคัญมากกับการสมัครงานค่ะทุกคน มันเหมือนบ่งบอกว่าเราเนี่ยมีความสามารถในการสอบภาษาจีนมาก อ่า ความสามารถในการสนทนาภาษาจีนมากแค่ไหน มีความรู้การฟังพูดอ่านเขียนมากแค่ไหนนะคะ ซึ่งการทำงานมันก็จะยิ่ง เอช เอส เค สูงนะคะ มันก็จะได้เงินเดือนเยอะ อืม ปัจจัยหลักเลยนะคะ โอเค แล้วก็ตอนนี้ค่ะทุกคน อ่า อาชีพที่แบบฮิตฮอตมากก็คือการแปลซีรีส์ค่ะทุกคนช่วงนี้คือแนะนำจริงๆ ใครที่แบบสนใจจีนนะคะ ดูซีรีส์บ่อยๆ แอปที่แนะนำก็คือ อีชี แล้วก็แอป วี ที วี นะคะ แนะนำมาก มันดีมากทุกคน ต่อไปนะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ แต่ว่าพี่โมเกษตรก็ฝากมาบอกฝากมาบอกว่า อ่า อยากให้ลองเก็บพิจารณามหาวิทยาลัยมอเกษตรนะคะ คณะนี้ไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกของเพื่อนๆที่สนใจในการเรียนภาษาจีนต่อนะคะ ยังไงก็ขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะอ๋อ สุดท้ายทุกคนลืม เดี๋ยวจะพาไปชมภาพบรรยากาศคณะมนุษยศาสตร์ที่เราจะต้องไปเรียนกันนะคะ อ่า ภาษาจีนก็จะเรียนอยู่ที่ตึกมนุษยศาสตร์สี่กับสอง สองกับสี่ ใช่ค่ะทุกคนอยู่ที่สองกับสี่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมกันเลย จะบอกว่าสังคมที่นี่ดีมากทุกคน ร้านอาหารเต็มไปหมดเลย โอเค สุดท้ายแล้วจริงๆ บ๊ายบาย 再见。